ยาคุมกำเนิดชนิดกินเนี่ยเป็นชนิดที่ประชาชนชาวไทยนิยมมาก
อืม
แต่มีปัญหามากเลยนะคะ เนื่องจากว่าข้อที่หนึ่งเมืองไทยเราไม่ต้องซื้อยาคุมผ่านใบสั่งแพทย์
อาค่ะค่ะ
ปัญหาคือคุณต้องรู้นะคะว่าเรามีข้อห้ามในการกินยาคุมไหม
อา
นะคะและข้อที่สอง
ค่ะ
ข้อห้ามของการกินยาคุมคือเป็นโรคเลือดทั้งหลายเลยนะคะเช่นเลือดโรค
อืม
SLE โรควันแล้วก็โรควัณโรคโรคอะไรต่างๆเนี่ยจะมีข้อห้ามของการกินยาคุมเบาหวานความดันนะคะ และข้อที่สอง
ไมเกรนนะคะคุณหมอตังเคยได้ยินคุณผู้ชมถามมาเรื่องไมเกรนด้วย
ใช่ใช่และถ้ากินยาคุมแล้วมีปัญหาเช่นปวดหัวตามัวต้องหยุดเลยนะคะ
อืม
อันที่สองก็คือมีข้อห้ามสำหรับคนสูบบุหรี่
อ๋อ อืม
ผู้หญิงที่สูบบุหรี่ไม่ควรกินยาคุมนะคะ โดยเฉพาะอายุเกิน 35 ปีและสูบบุหรี่เพราะจะทำให้เส้นเลือดตีบตัน อันที่สามอย่ากินนานยาคุมทำเป็น1 เดือน เพื่อไม่ให้กินนานเกินไป และไม่ควรจะเกิน
อา
5 ปีนะคะ และการกินยาคุมคุณต้องตรวจภายในทุกปีนะคะ ถ้ามีการอักเสบติดเชื้ออะไรคุณต้องหยุดยาคุมก่อน
อืม
เพราะยาคุมนี้ทำให้ช่องคลอดชุ่มชื้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรเจน แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือถ้าชุ่มชื้นมากจะชวนไวรัสเข้า ชวนแบคทีเรียเข้า
อืม
ไวรัสที่เข้าก็คือ HPV ไวรัส ซึ่งโอกาสเป็นมะเร็งปากมดลูกจะมากขึ้นถ้ากินนาน โดยเฉพาะกินนานถึง
ค่ะ
10 ปีนะคะ สรุปว่ายาคุม นอกจากที่พูดมาแล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งคือต้องรู้วิธีกินด้วย
ค่ะ
นะคะ อย่าง 21 เม็ด 28 เม็ด
อืม
แล้วก็กินตรงเวลานะคะ ไม่ได้กิน ถ้าเป็นคนขี้ลืมนะน้องตัง วันนี้ยังไม่รู้กินหรือยัง ไม่ได้ค่ะนะคะ
ค่ะ
งงนะคะ แต่ยาคุมเขาพยายามทำเป็นวันนะคะ เช่นว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
อืม
เพื่อจะได้ไม่ลืม นะคะ ก็สรุปว่าการที่เราจะกินยาคุมนะคะ
ค่ะ
เราต้องมีความรู้
อืม
ว่ามันกินอย่างไร มันมีฤทธิ์อะไร แล้วก็มีข้อห้ามในการกินหรือไม่อย่างไรนะคะ
รักคืออะไร